สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับอยู่กับช่องพี่อนานะครับวันนี้พี่อนาจะพาไปปั่นจักรยานในป่าชายเลนนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นนะครับสำหรับ เช่าจักรยาน คนไหนไม่มีจักรยานก็ สามารถมาเช่าได้ตรงนี้ คันละ30 บาทนะครับนี่ กว้างมาก
วันนี้เราจะพาเด็กๆนะคะ ปั่นจักรยานเที่ยวชมป่าชายเลนกันนะคะ แล้วก็ มันจะเป็นการศึกษาธรรมชาติ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ อยู่เขตชาน ติดกับสมุทรสาครนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานกันเลยค่ะ Let's go พร้อมไหมอะนะ พร้อมไหม
ว่าป้าหนูจะไปดูปูอ่ะ
ไป
ก็หนูเห็นกับน้าปลา
ถึงแล้วนะครับทางเข้าป่าชายเลนที่เป็นสะพานที่เขาสร้างใหม่ก็คือ สะพานรักทะเลบางขุนเทียน
เดี๋ยวเราจะปั่น ตามสะพานนี้แล้วก็ตามเส้นทางนะ ตามเส้นทางไปเรื่อยๆ ซึ่ง แต่ละจุดเนี่ยมันจะมีป้ายบอกนะ เดี๋ยวเราจะตามกันไปทีละจุด เดี๋ยวเราจะแวะทีละจุดตามป้ายนะ โอเคไหมพร้อมยัง
Let's go
โอเค ไปกันเลย ชิดเลยชิดเลยลูก <laughs> พี่แพรขึ้นไป อนาจอดก่อน โอเค
ป้า ไปแล้วกลัวนะพี่แพ้ ลงมา
ไปเข้าไปเลย นี่ครับ
ปลาระวังตกขอบด้วย
ระหว่างทางที่กำลังจะ ปั่น จักรยานนะครับ ก็จะมีป้ายบอกว่ามีรถวิ่งสวนทางมา เพราะว่า เส้นทางของเป็นตรงนี้เป็นชุมชนอยู่ ไปกันต่อ ไปกันต่อ
ใช่ครับทุกคน ตอนนี้เรายังไม่เจอปูกำดาบเลย แล้วก็ปลาตีน
ไป โอเค เดี๋ยว จะหยุดถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะครับผม
ใช่ครับ
นี่นะครับก็จะถึง อุโมงค์ต้นไม้ภายใน1 กิโลข้างหน้าก็จะมีป้ายบอกเป็นระยะนะครับ อาณาชิดซ้ายครับ คือระหว่างทางมันก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งเพราะว่า
พี่โอขับมือเดียวด้วยนะ
มันเป็นแหล่งชุมชน ด้วยนะครับ มีบ้านคนอยู่ระหว่างทาง
รถตุ๊กตุ๊ก
โอเค อีก1 กิโลครับ ถึงอุโมงค์ต้นไม้ ไป อ่ะ ปั่นกันต่อ ระวังรถด้วยครับ
ที่นี่เช่าได้นะเช่าได้
ฮะ
เขาไม่ต้อง
อ๋อ มีมอไซค์แบบนี้ด้วย
ตุ๊ดตุ๊ด
ตุ๊กตุ๊ก เอาไปไปไปเลยไปเลยไปเลย ไปก่อนเลย ไปเลยไปเลย
โอ้จักรยาน
ไป
ทำไมเราไม่ไปอ่ะ
นี่ไงนะ
ไม่ไปแล้วพี่ไอ้
อันนี้
นี่
กล้องมันจะสั่นๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า
ใช่ครับ
ถีบไป ถ่ายไป
ใช่ครับ
โอเค
โอ
เดี๋ยวถึงอุโมงค์ต้นไม้แล้วเรา
้
ค่อยเก็บภาพมาอีกรอบหนึ่งอะไรครับเมื่อกี้
เจออะไรก็ไม่รู้ครับอยู่ตรงนั้นน่ะ
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนั้น
อยู่ตรงไหน
ตรงนั้นน่ะ
อ๋อโอเคโอเค
จะไปกันต่อนะคะท่านผู้ชมใช่ครับ
ไหนไหน โอเค ไปไปกันต่อครับผม
ไปเหมือนเดิม
ไปเหมือนเดิมนะอาชิพร้อมเปล่า
ตัว พร้อมครับทุกคน
ครับ
ล็อก
ระหว่างทางก็จะมีที่พักเป็นจุดๆนะครับ มีให้นั่งระหว่างทางเผื่อคนไหนเหนื่อย โอ้
ใช่ครับ ตอนนี้ก็คือใบไม้ครับที่เลื่อนมาจากต้นไม้
โอเค ไปกันต่อครับ ไปไป ไป
ชิดซ้ายชิด
นี่ครับระหว่างทางก็ ยิ่งเข้ามาลึกก็จะร่มรื่นขึ้นนะครับ บรรยากาศก็จะสบายขึ้นเย็นสบาย ข้างหน้าน่าจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้แล้วนะครับ
ใช่ครับ ตอนนี้อุโมงค์ต้นไม้ขาดใช่ไหมครับ
ตอนนี้เป็นเวลา
ไหน
ตอนนี้ที่มาก็จะเป็นช่วงประมาณบ่ายๆนะครับ
หลอดไฟ ไหน
แต่ว่าพอปั่นเข้ามาข้างในก็จะร่มรื่นไม่ร้อนเหมือนที่เราคิดไว้
เหมือนที่เรา
ใช่ไหมครับอาชิใช่ไหม
ใช่ครับ
เข้ามาข้างในแล้วก็จะร่มรื่น
มันก็
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ใช่ครับ
นี่ก็จะมี คนมาปั่นแล้วก็ มอไซค์ก็เป็นของชาวบ้านที่อยู่ละแวกนี้ ไปกันต่อครับผม
ใช่ครับ
อ้าวขึ้นสะพาน ไหวเปล่า
น่าจะไหวนะ โอ้โห โคตรไหว
ขึ้นสะพาน เข็นขึ้นไปเข็นขึ้น
นะครับ ตอนนี้ วันนั้นแข็งขึ้นนะครับ
ดูว่าแม่ได้จะไหวเปล่า
ไหว ตอนนี้ก็ ยังไม่มีสัตว์อะไรมากมาย นี่
นี่ก็จะเป็นสะพานข้ามคลองเล็กๆระหว่างทางนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนนี้ ยังไม่มีสัตว์อะไรโผล่มาครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพาน
อ้าวชี้เดินลงไปเลยเดินลงไปเลยครับ
ตอนนี้หนูกำลังหาปูอยู่
หาปูเหรอ
เฮ้ย
มีไหม
มันวับวับวับอยู่นั่นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
ไหนปูอ่ะ
ไอ้วับวับวับอยู่นั่นน่ะ
นี่ไงนี่มีปลาตีนด้วยปลาตีนนอนอยู่เห็นไหม ปลาตีนนอนอยู่เนี่ย
ไหน
เนี่ยข้างล่างเนี่ย
ไหน ล่าน้ำนะ
ใช่
ไหน
เอาไปแล้วไปเขาไปกันแล้วนู่นไปชี้ไป
นั่นไง
ชี้ไป
นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ
ไปไปวิ่งลงไปเลยวิ่งลงไปเลย
นั่นน่ะ น่ะตรงนั้น
ครับมาวิ่งลงไปเลยครับ โอเคหยุดรอปลาด้วย
เราต้นปั่นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ
ใกล้ถึงยังครับ
ยันเลยครับ
ยังนะ
ใช่ครับ
เหนื่อยยังครับ
ยันเลยครับ
สนุกไหมอ่ะ
สนุกครับ
โอเคไปเรื่อยๆยังไม่ถึง
เราต้องปั่นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยครับ
ใช่
ตอนนี้เราก็กลับมา นี่นะครับระหว่างทางนะครับ
ครับ
ตอนนี้ มีโคนะครับ
ครับ นี่เจอสะพานอีกแล้วครับ
นะครับ ตอนนี้ ลมแรงมากนะครับ
มีเรือสัญจรด้วยนะครับ
ใช่ครับ เรือ ตอนนี้ครับ เรืออยู่ข้างล่างนะครับ เรือดังมากเลยครับ แบบเสียงดังมาก น้ำ
คือแถวนี้ก็ชาวบ้านก็ยังใช้เรือ ในการสัญจรอยู่เพราะว่า บ้านแต่ละหลังแถวนี้ก็จะอยู่ ริมคลอง เป็นบ้านดั้งเดิมนะครับที่ เป็นชุมชนเก่าแก่ที่อาศัยอยู่ละแวกนี้ก็จะใช้เรือในการสัญจรอยู่ โอเคครับผม
พี่ปาติน
ก็ระหว่างผ่าน ที่ผ่านอุโมงค์ต้นไม้มาก็จะเจอ ทางที่จะเป็นริมเขาเรียกอะไร
ริมทะเล
ริ มบึงเหมือน
ริม
ริมบึงหรือว่าริมบ่อ
ใช่ครับ
เป็น สะพานทอดยาวไป
ครับ
นะครับ ก็จะมี
แล้วทำไมปลาไม่เดินล่ะ
ชุมชนตั้งอยู่ริมน้ำด้วย
มันเห็นทำไมขึ้นน่ะทำไมปลาไม่เดิน
ก็ปลาเดินอยู่
ปลาขึ้นสิ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ
ทำไมปลาไม่ ทำไมปลาเดินอย่างเดียวอ่ะ
ก็เดี๋ยวก่อนถ่ายรูปก่อนครับ
ขึ้นเลย
ให้ดูวิวระหว่างทางครับผม
นี่ไงถ่ายให้เพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้มากันไงลูก
ปล
นี่ก็เป็น
โอเค
า
อีกหนึ่งจุดนะคะพอขับเข้ามาข้างในเราก็จะเจออันนี้คือศูนย์เรียนรู้ป่าชายเลนบางขุนเทียน
ใช่ครับ
นะคะ ข้างในก็จะมีรูปแล้วก็ประวัติความเป็นมาของที่นี่นะคะ
ครับ
เข้ามาอ่านเข้ามาศึกษามีห้องน้ำ
เป็นจุดพักรถได้ครับผมมันจุดพักรถครับผม
ถ้าเหนื่อยก็พักทานน้ำได้
พัดได้เลยครับ
เอ๊ะเหมือนมีคนแอบดูอยู่เหมือนมีคนตกใจตกใจ
เขาบอกว่าปิด
นี่ก็สวยนะคะนี่
ระวังลื่นด้วย
โอ้
จะเห็นว่า ทางเดินจะทาสี แล้วก็เพ้นเป็นรูปใบไม้นะครับ
สวยสวยสวยมาก ต้นไม้ข้างในสวยมาก
ไปทางไหนดีอ่ะ
นี่มาทางนี้ครับ
แต่มันปิดนะ
ไม่ปิด
รอน้ำจะมาใหม่
ระวังลื่นด้วย
เอาไปทางนี้
อ่ะ ปั่นมานานแล้วมาพักเหนื่อยตรงนี้ก่อนลมเย็นๆเนี่ย
หนูจะไปต่อ
พักตรงนี้ก่อน
หนูจะไป
พักหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ที่เล่นน้ำเหรอ
หนูบอกว่าจะพักจะ
ฉีดแอลกอฮอล์กันตลอดทาง เพื่อความปลอดภัย
จับพี่ด้วยเขาบอกว่าระวังลื่นด้วย
ระวังลื่น
พี่ด้วย
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดพักนะครับให้ มาถ่ายรูปกันเนี่ยก็เป็นเหมียปลาโลมาเป็นภาพสามมิติด้วย ใช่ไหมครับอาชิ
ใช่ครับทุกคน
สวยไหมสวยไหม
ครับทุกคน
ทุกคน
ชี้ชอบไหมครับ
นั่นคือใบไม้ครับ
โอเค
ใบไม้ในหาด
นะครับเขาก็เพ้นเป็นรูปใบไม้
แล้วก็มีลูก
จุดหมายของเราอยู่อีก นู่นเลยไกลๆนู่นที่มีกังหันลมอยู่
เขาให้ยืนตรงนี้ นี่ไงเขาให้ยืนตรงนี้
ใช่ใช่
เขายืนถ่ายตรงนี้ เขามีจุดให้ถ่าย
ใช่
จะได้เห็นความ นี่คือที่ถ่าย
นี่ครับปลาโลมา
ปลาโลมา ฮัลโหลโหด
โอเคเดี๋ยวเราพักเสร็จแล้วแล้วก็จะ
อันนี้
ไปกันต่อ
จุดหมายของเราอยู่โน่น จำนะครับ
เขาว่าไง
ตรงนี้นะครับ
ระวังลื่น
ครับ
ระวังพื้นเปียก
ใช่ครับ
ระวัง
ตอนนี้ก็คือภาพสามมิติใช่ไหมครับ มีลูกโลมาครับ3ตัว
อือ
มีลูกแม่ นะครับ ตอนนี้ อันนั้นคือจุดของเรานะครับ
นู่นกังหันสีส้มๆใช่ไหมที่เราจะไป
ใช่ครับ
ไปไกลไหมครับ
ไปไกลมาก
ไกลมากเลย เหนื่อยยัง
งั้นไม่เหนื่อย
โอเค
ขับไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
ไปกันต่อนะ นู่น
เห็นไหมกันหัน ทุกคนเห็นกันหันไหมครับ
ไกลเลย
ใช่ครับ อันนี้เราก็ขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆ ตอนนี้น้ำมัน ตอนนี้น้ำ ก็ ขึ้นนะครับ
น้ำขึ้นโอเคลมเย็นสบาย
ใช่ครับ
ไม่ร้อนนี่คือ
บรรยากาศนะครับ
บรรยากาศรอบ
ก็จะมีรั้วครับ
ๆครับ
มีรั้วสามอัน
ครับ
แล้วก็มีต้นไม้ มีน้ำ
โอเค ระหว่างทางเนี่ยเขาก็จะ เพ้นสีนี่
ใช่ครับ
อันนี้เป็นรูปต้นไม้โอ้สวยงาม
นี่เป็นลูกทอน
สวยงาม
ลูกทอนใช่เป็นเรนโบว์
นู่นคนนะขี่ไปนู่นแล้วนู่น
โอ้คนนั้นที่ไปไกลมา
เห็นกังหันไกลๆแล้วเห็นกังหันแล้วใกล้ถึงแล้ว
ก ใช่ครับโอ้ยภาพสามมิติอีกแล้ว
ตรงนี้ก็เป็นภาพสามมิติอีกแล้ว ดูได้เป็นรูปอะไรครับเมื่อกี้
เป็นลูก
โอ้
ปู
ปูเห็นไหมโอ้เป็นรูปสามมิติเนี่ย
ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ
แครบ
ครับ
โอ้สวยงามเป็นรูปสามมิติเลย
ใช่
นี่ปูเหมือนปูเดินลอยขึ้นมาได้เลยเนี่ยมีเงาด้วย
ปูลอย
สวยงาม
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่แวะถ่ายรูปกัน
ไปต่อไปต่อ
ไม่มีสัตว์เล
นี่
ย
โอ้โห
แล้วสัตว์
เป็นไงเหมือนเราไปเหมือนเป็นตอไม้เลยเป็นรูปสามมิติ นะหนูเห็นไหมไปยืนตรงตอไม้นะครับ อันกลางอ่ะยืนบนตอไม้อันกลาง
ป้าหนูจะลนน่ะ
อ้าว ไอ้ระวังตกหน้าผานะระวังตกหน้าผา เฮ้ย ระวังตก โอ้โหสมจริงมาก
เรียบร้อย เรียบร้อย
แต่สามมิติ
ระวังตกหน้าผา
โอ๊ยมันจะลง
เฮ้ย ครับ โอ้อาชีระวังตกนะกระโดดกระโดดเลยกระโดดกระโดด กระโดดไปอีกอันหนึ่ง กระโดดฮึบ กระโดดกระโดด กระโดดเอ้ยระวังตกระวังตก อาชีกระโดดขึ้นฝั่งเลย ว้ายตกแล้ว
ไปลง
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ไปกันต่อ ตรงนี้ก็จะเหมือนเป็นโรงเพาะ ต้นกล้าของ ป่าโกงกางนะครับ ก็จะมี ระยะเวลาที่บอกว่าตอนนี้ได้ ปลูกมา6 เดือนแล้ว ตรงนี้ก็พอได้3 เดือนแล้วครับ ซึ่ง น่าจะ เป็นการรอที่จะ นำไปปลูก บริเวณที่ที่ต้องการ อันนี้ก็เพาะมาได้9 เดือนแล้ว ตรงนี้ก็เป็นจุดเพาะ ก็จะตรงนี้ก็เป็นแผ่นป้ายโฆษณา โครงการของที่นี่ปลูก1ต้นเก็บ1ถุง มีบอกประวัติ ความเป็นมาของที่นี่ด้วยนะครับ โอเคตรงนี้ก็ให้ดูกันคร่าวๆแล้วเดี๋ยวจะไปกันต่อ นี่ครับตรงนี้เป็นต้นกล้าที่เขาได้มาปลูก ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วครับ ปลูกเพื่อเป็นแนวกันชายฝั่งไม่ให้น้ำกัดเซาะมา เพิ่มจำนวนป่าให้มากขึ้น โอเคข้างหน้าก็จะเป็นจุดชมวิว เหมือนจุดชมวิวจุดสุดท้าย ที่ เราตั้งใจจะปั่นมาถึง
ได้นะ
นี่ครับ ต้นกล้าที่เขาปลูกเขาเหมือนจะปลูกใส่กระบอก เขาเรียกอะไร แท่งปูนอยู่ในแท่งปูนนะครับเพื่อ กันน้ำกัดเซาะไม่ให้ต้นกล้าล้มนะครับ นี่ครับ เยอะมาก
มันอะไรอ่ะ เอามันทอดแล้ว
นี่ครับ
มัน
น่าจะเป็นหนึ่งในโครงการของ ปลูกป่าในใจคนตามศาสตร์พระราชานะครับ ถึงแล้วนะครับ จุด ชมวิวจุดสุดท้ายที่ สุดทางแล้วครับ ก็จะมี พื้นเนี่ยเขาก็จะทำเป็นรูป3มิติ เหมือนทำขึ้นมาใหม่ด้วยครับ โอ้โหเหมือนจริงมาก นี่ครับ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนี่ครับก็จะมีจุด ให้ ยืนว่า ต้องยืนตรงไหนนี่เรามาดูจุดตรงนี้ นะครับเหมือนไหมครับ เหมือนสะพานเลย
มีใครเอากระดาษเช็ดชู่มาไหม เอามือ
นี่ครับ
เอากระดาษเช็ดชู่มาไหมเนี่ย
จะเป็น ไม้ไผ่กับเสาเหมือนเสาไฟเขามาปัก
ป้าหนูอยากกิน
เพื่อกันแนว
นี่เดี๋ยวมานี่
ไม่ให้ทะเลกัดเซาะริมฝั่งนะครับ
กินให้หมดแล้วเดี๋ยวจะกินเสร็จแล้วให้ซื้อใหม่
ยาวไปเลย
เพราะตัวเองเลือกเอง นั่งกินดีๆเดี๋ยวมันจะเปื้อนยืนเฉยๆอยู่กับที่อย่าเดิน
ถ้ามาตอนเย็นก็น่าจะ
อย่าเดินมันจะเปื้อนลูก
สวยกว่านี้ เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็จะมีลมพัดสบายๆไม่ร้อนมาก นะครับ นี่ เดี๋ยวเรานั่งพักตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วก็ปั่นกลับ จุดเดิมที่เรามานะครับและนี่เด็กๆก็มาพัก ทานไอติม รสอะไรครับ
เรนโบว์
เรนโบว์ อร่อยไหม
ยังไม่ห่างจะไปโยกนะหักไปแล้ว ตาฟันหลุด ฟันหลุดที่ไหนอ่ะ
อ้าว ไหนนะยี่ฟัน เฮ้ย อ้าวปาดซะฟันหักเลย หรือว่ากินไอติมแล้วฟันหัก
เราไปโดน เราไม่รู้หักไปตรงไหนกินไก่ไอติมเหรอ เขาบอกว่าฟันแรกต้องโดนขึ้นบนหลังคาใช่ไหม
อ้าว ฟันหักซะงั้นนะ
สมัยก่อน
นะอย่าเอามือไปโดนปาก
บอกว่า ตอนเด็กๆอาแม่เขาบอกว่าถ้าฟันหักซี่แรกให้โยนขึ้นบนหลังคาข้างล่าง ข้างบนให้โยนลง
ไหนยี่ฟัน ฟันหล่อไปแล้ว
เอาล่ะ
เขาหักไปที่ไหนก็ไม่รู้ว่ากินเขาแล้วหรือเปล่า
ไปหน่อย
เอาดิ ไปหาคุณ มันเป็นเลมอนเมื่อกี้เนี้ย มันเปรี้ยว ก็ว่ามัน เปรี้ยวมันเปรี้ยวเป็นเลมอนเอาไปยื่นเอามือไป ไม่ เดี๋ยวล้างปากเอา
อร่อยไหมนะ
นั่นน่ะ
อร่อย <sighs> แต่ถ้า มันจะหยดแล้วนะ
ไม่เป็นไร
ตอนนี้เด็กๆก็ กำลังวิ่งเล่นอยู่พัก จุดพัก
โอ้ยอากาศตรงนี้
เสร็จแล้วเดี๋ยวจะปั่นกลับที่เดิม
มีปลาตีนด้วย
นานๆจะได้ออกมาจากบ้านสักทีโควิด
ตัวอะไรด้วยอ่ะ
ไม่ได้ไปเที่ยวไหน บรรยากาศระหว่างทางนะครับ ตอนนี้เราปั่นกลับแล้ว ขากลับ ก็ มันจะมีทางอีกแยก ระหว่างขามากับขากลับอันนี้คือทางขากลับนะครับ ทางขากลับก็จะ เป็นวิว ต้นไม้ ทางขามาก็จะมีวิวริมบึงนะครับ ก็จะร่มหน่อย ทางดีมากครับผม เหมาะแก่การปั่นจักรยานมาก
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สนุกไหมนะ
ป้า
ครับ
ก็กินหนู เป็นสะพานใช่หรือไม่ครับท่านผู้ชม
ใช่ไหมครับ
อุ้ยสะพาน เอาปออย่าเพิ่งสิ เมื่อไหร่จะถอด แรงหน่อย
แซงไปเลยครับ
โอ้ย ว่าเราจะถึงเนี่ย อ๋อไม่ใช่สะพาน สงสัยหนูดูผิด ทุกคนยังไม่มาเลย โอเคนะครับตอนนี้นะครับที่อานันต์นะครับได้มา จอดรถเขามีทางไปอีกนะครับ ถ้าเราอยากรู้เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเลยนะครับ
จอดรถกันไว้ตรงนี้ แล้วอันนี้จะเป็นการเดินเข้าไปหาธรรมชาติ ที่ไปเดินกัน โอเคไหม พร้อมไหม Are you ready?
Yeah
โอเค let's go.
Let's go to get โอ้ย
เดินดีๆเดินดีๆเป็นไม้ทางเดินเป็นไม้ไผ่นะ
มาถึงนี่ก็
ต้องระวังนิดนึง
ลื่นเลย
ใช่ไม้อันนี้เขาเรียกไม้ไผ่
ง่ายกว่าเดินปั่น จักรยาน โอ้ยเอาปอมาถ่ายรูปกัน
What animal?
ตรงนี้ก็จะเป็นจุด
เห็นดอก
พักรถ
I can
ที่อยู่ในป่าเลยนะครับผมเข้ามาในป่ามีศาลาให้นั่งพัก
แล้วก็เดินเข้าไป
รอหนูด้วย
ไป
เราขึ้นมาตรงนี้ก่อน
โอเค
ไม่เดินไม่ถึงนะคะ
ไม่รู้ว่าทางมันไกลแค่ไหนเราเดินไปต่อเดินไปเรื่อยๆครับ
เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็ เหนื่อยเราก็กลับ เปลี่ยนจากการ
เป็นจุดที่ให้
อะไร
เดินศึกษาธรรมชาติ
รังผึ้ง
ฮะ
รู้จักไหมรังผึ้ง
อีกเส้นหนึ่งอีกทางหนึ่ง
รู้จักหนูรู้มันตกเหรอ
ใช่ใช่
มาจับ
เด็กๆก็จะได้สำรวจ ป่านะครับว่า
ไม่รัก
ระหว่างทางข้างทางก็จะมี ปลาตีนมีปู ตามโคลน เด็กๆก็จะชอบกันนะครับ
ถ้าเป็นไปได้นะแนะนำให้ใส่รองเท้าผ้าใบมา เด็กๆ ได้เดินคล่องๆ ใช่ต้องใส่รองเท้าแตะมา
โอเคเราก็เดินมาถึง สุดทางแล้วมันเป็นทาง วงกลม ประมาณ100 เมตรได้นะครับในการเส้นทางที่เป็นทางไม้ไผ่นี้ ประมาณ100 เมตรไม่เหนื่อย เดี๋ยวเราออกจากตรงนี้เราก็จะ ปั่นกลับกันแล้วนะครับอะนะใช่ไหมครับ
ได้มาเดี๋ยวเราจะขับรถต่อ อ๋อนี่มันทางเดิมนี่
ใช่ใช่ที่เรามา
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานอีก ออกไปนะครับแล้วพอเราออกไปถึงเรา จะแบบ เราก็จะจบคลิปแล้วนะครับ จบแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวพี่อนาต้องจบไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบดูกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สนุกไหมครับสนุกไหม
วันนี้สนุกมากนะครับพี่อนาต้องขอจบไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ